ทุกคนรู้ไหมว่ากับตันแพวเคยเป็นขู่อาสาด้วยแพวสอนตั้งแต่9ก้าโมงถึงเที่ยงเนาะซึ่งแน่นอนว่าแดดมันแบบตอนเที่ยงแดดประเทศไทยอะ่ะเราจะเป็นลมเป็นอะไรไปก่อนอสวัสดีเพื่อนเพื่อนชาวทีแคสเลอร์ทุกคนนะคะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ เสียงแพลมันจะขึ้นจมูแกแปลกๆหน่อยเพราะว่าน่าจะเกิดจากการแพ้อากาศแพ้ฝุ่นนะคะซึ่งค่าฝุ่นนี้มันสูงเกิน <c oughs> อยู่ที่มันคนหนึ่งจะรับได้อะเก็ดปะคือไม่มีใครคิดอยากจะแบบแก้ปัญหาอะไรตรงนี้เนี่ยหรอหรือว่าแบบแก้แล้วมันมีประสิทธิภาพได้แค่นี้โอเคเอาเป็นว่าเราทุกคนต้องเซฟตัวเองได้ด้วยนะคะในเมื่อคนอื่น ไม่มีความสามารถพอจะเซฟเราได้นะโอเคกลับมาที่เรื่องของเรานะคะสาเหตุที่แพลวเนี่ยไปเป็นครูอาสาเพราะว่าตอนนั้นแพลวกาลังเก็บกิจกรรมอาสาอยู่นะคะเพราะว่าตอนนั้นมีแลนจะยื่นแบบโคต้าคนละเมืองดีมีจิตอาสาก็เลยลองสมัครไปเป็นครูอาสาดูนะคะเพราะว่ากาลังหากิจกรรมที่มันน่าจะเหมาะกับตัวเองนะคะแล้วก็คนอื่นได้ประโยชน์จริงๆแพลวลงสมัครโครงการเชจเดย์สครู b a n g k o อกนะคะซึ่งเป็นโครงการของกรุงเทพเลยนะตอนที่สมัครเข้าไปอ่ะเขามีให้เราเลือกนะ ะคะ3วิชาแล้วก็3โรงเรียนที่เราอยากไปสอนซึ่งแพวก็เลือกในละแวกบ้านตัวเองเนาะซึ่งเป็นวิชาทำอาหารส่วนตัวแพวสกิลการทำอาหารติดลกมากนะคะแต่ก็วิธีการของแพวก็คือเราจะศึกษาเป็นเมนูไปว่า เด็กๆอยากทําอะไรอยากกินอะไรรีเควสอะไรในสัปดาห์นี้นะคะก็ศึกษาเมนูนั้นไปแล้วก็ไปสอนเนาะซึ่งก่อนที่ครูสาวอย่างเราเนี่ยจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ทางโครงการจะมีอบรมให้ก่อนนะคะสองครั้งที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะการอบรมเนี่ยจะแบ่งเป็น2รอบแต่ละรอบกิจกรรมจะไม่เหมือนกันนะคะการอบรมก็จะเกี่ยวกับสิทธิของเด็ก การสอนการจัดกิจกรรมต้องทำยังไงรายละเอียดโครงการนะคะซึ่งสิทธิเด็กก็จะมีพี่ๆทีมงานจาก u n นิเซมาเป็นวิทยากรให้เราโดยตรงเลยซึ่งอันนี้นะคะทุกคนเอาไปปรับใช้กันได้เป็นการรักษาสิทธิตัวเองรักษาสิทธิเด็กแล้วก็รักษาสิทธิคนอื่นที่แบบง่ายมากแล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้ดูนะคะก็คือการไม่ถ่ายรูปเด็กลงโซเชียลแวบว่าการที่แบบเรา endu เด็กๆของเรามากเนี่ยก็อยากจะถ่ายรูปให้แบบคนอื่นรู้นะว่าเด็กๆของเราเนี่ยน่ารักแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าโซเชียลไม่ได้มีเราใช้คนเดียวยังมีคนอื่นนะคะที่อาจจะไม่ได้คิดแบบเราแล้วอาจจะมีการแสดงความคิดเห็นที่มันแบบ เป็น hate speak หรือว่ามันท็อกซิกได้หรือว่ามีมิชชาชี่ที่เข้ามาเพื่อต้องการมีจุดประสงค์บางอย่าง oh, <no. S 1> ที่ไม่ดีกับเด็กก็ได้นะคะอยากให้ทุกคนคิดเรื่องนี้กันเยอะๆนะก่อนจะ้งอะไรในโซเชียลโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแล้วก็อ่อนไหวมากโอเคกลับมานะคะ ครัวอาหาเนี่ยหลังจากอบรมแล้วเราจะปฏิบัติหน้าที่ได้กันทั้งหมด8รอบค่ะหลังจากที่เราทําการสอนมาแล้วเจครั้งเนี่ยเราจะครั้งสุดท้ายเราจะให้เด็กๆไปแซงสีมือกันโดยที่จะมีผู้ใหญ่จากหน่วยงานต่างๆมาเยี่ยมชมนะคะตอนที่แพลวไปเป็นครัวอาสาครั้งแรกก็คือไปสอนเด็กครั้งแรกเนี่ยแพลวจาได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแพลวไปสอนน้องๆทำแซนด์วิชเป็นอาหารที่ดูง่ายนะแต่ว่ามันก็แบบมันเป็นอาหารที่เบสิก แพลคิดว่าไม่เกินความสามารถของน้องๆแล้วก็สามารถทํากินเองหรือว่าทําขายเป็นอาชีพก็ได้นะคะซึ่งไสาาใใ้ที่แพลสอนจำได้ว่าเป็นไส้ทูน่ากับไส้มายองเนสบุอคอะซึ่งคิดว่าเด็กๆที่นั่นนะ่ะเราอาจจะโชคดีที่ได้โรงเรียนที่เด็กๆค่อนข้างมีความคิดที่น่ารักนะคะแล้วก็มีศิรษาฐานะมากซึ่งวันแรกที่แพลไปไปสอนเนี่ยแพลก็ได้รับโมเมนต์ดีๆมากนะคะก็คือ ตอนที่จะกลับบ้านอะด้วยความที่โรงเรียนที่แพลวได้ไปสอนนะคะเขาอยู่ในซอยที่ลึกแบบต้องเดินออกมาอีกนะคะซึ่งเดินไกลเขาอยู่ลึกมากแพลวสอนตั้งแต่9กต้าโมงถึงเที่ยงเนาะซึ่งแน่นอนว่าแดดมันแบบตอนเที่ยงแดดประเทศไทยอะเราจะเป็นลมเป็นอะไรไปก่อนนักเรียนนะคะคนหนึ่งที่ขับมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนเองเนี่ยมาส่งเราซึ่งน้องเขาเป็นน้องอ้อลืมบอกว่าน้องเป็นน้องนนท์วัธเทียมต้นนะคะ ซึ่งน่าจะอยู่ชั้นม .3 นะคะอายุ15สามารถทําใบขับขี่รถได้แล้วนะคะใครจะขี่มอไซค์เด็กๆเกขาไหนจะขี่มอไซค์ไปไหนต้องมีใบขับขี่ด้วยนะทุกคนเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นการทําตามกฎหมายนะโอเคว <c oughs> ิดูมาก น้องก็อ๋อไม่เป็นไรครับครู <_ C AD> ผมไปส่งได้น้องก็เดินมาบอกแล้วว่าอ๋อไม่เป็นไรครับครูเดี๋ยวผมไปส่งได้เลยแบบนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์มาแบบบ้านผมมาอยู่แถวนี้ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวผมขับไปส่งครูนหน้าปากะถมแล้วกัน <_ C AD> น้องขับไปส่งเราซึ่งแบบเราทับใจมากเพราะว่าแบบคือน้องพยายามที่จะช่วยเราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมการล้างช่วยล้างจงานทั้งที่มันควรจะเป็นหน้าที่เราหรือว่าเป็นหน้าที่คุณป้าแม่บ้านแต่ว่าน้องอ่ะคิดอยากจะช่วยเราก็รู้สึกว่า เออนี่มันเป็นแบบมันเป็นความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีมากนะคะอ๋ออันนี้อยากแถมนะคะไม่ใช่แบบการเป็นครัวซาแต่ว่าการเป็นทีมงานนะคะไปจัดกิจกรรมในศูนย์แห่งหนึ่งนะคะซึ่ง ไม่แน่ใจว่าเราจะเรียกว่าสุนเด็กเล็กได้ไหมคือมันเป็นเหมือนที่ที่อุปาถัมน้องๆที่คุณพ่อคุณแม่อ่ะไม่ว่างอะไรแบบนี้นะคะแบบเอาน้องมาฝากไว้แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไปทํางานซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นชนชั้นแรงงานเนาะให้พูดตรงๆที่แบบคุณพ่อคุณแม่ต้องทํางานเป็นายวันมีคุณแม่คนหนึ่งนะคะอุ้มน้องมาฝากไว้กับแพรแล้วก็ทีมงานเนาะเขาบอกว่าเออมาฝากทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่น้องอะ่ะ ต้องทํางานทั้งคู่ซึ่งเป็นการรับจ้างหลายวันที่โดนกดค่าแรงนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่น้องเขาไม่ได้รับการศึกษาเนาะซึ่งค่าแรงปกติมันก็จะอยู่ที่3ามร้อยจะสิอันนี้เชื่อก็บวกลบตามประสบการณ์วุฒิการศึกษาอะไรแบบนี้แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่น้องอ่ะเป็นคนไทยนะคะแต่ว่าได้ค่าแรงแค่แบบ200อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งไม่ได้รับจ้างเป็นหลักเป็นแหลงนะเขารับจ้างไปเรื่อยๆใครจ้างเขาไปทําอะไรเขาก็ทํานะคะ คือเขาต้องทํางานทุกวันเพราะว่าด้วยคำนี้เขารับจ้างแบบนั้นเขาจะได้เงินเป็นรายวันซึ่งถ้าวันไหนเขาหยุดเขาก็จะไม่ได้เงินมาใช้ใจ่ายในบ้านเนาะซึ่งเขาไม่มีเงินพาไม่มีเงินพอที่จะพาเอกชนแล้วก็ถ้าจะไปโรงพยาบาลรัฐหรือว่าไปคลินิกที่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองของน้องได้เนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเสียเวลาเพราะว่าคนไปรอเยอะอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่าแบบโหแพลวก็ หวังว่าในอนาคตมันอาจจะดีขึ้นเนาะทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นประสบการณ์ครัวอาสาของแพรเองนะคะซึ่งแพรหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะมีความสนใจอยากจะเป็นครัวอาสาในอนาคตแพรก็หวังว่าจะมีคนที่เข้ามาเปลี่ยนนะคะให้ระบบการศึกษามันสามารถเข้าถึงทุกคนได้เข้ามาซัพพอร์ตน้องๆที่ไม่มีโอกาสได้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะสำหรับเด็กๆที่จะโตไปเป็นอนาคตของชาติ หวังว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นกว่าน,นี้นะคะโอเคก็พี่วีนสุดแล้วนะคะแพลต้องไปแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วยนะคะขอบคุณะคะ่ะ